พี่น้องซุมเจ้าเห็นข่าวหัวหน้าบูทจักรพันธ์ลำเพิ่นกับผู้จัดการนิกแห่งซานเล้าบันเทิงศิลป์บอไปร่วมทำบุญกันกับหลวงพี่เอ็มอ่อนพรกสินนาคเอ็มอ่อนพรกสินแล้วบวชไหมทำบุญน้ำแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนกว่ากว่าป้า ดตุตุตุสาธุเพิ่นคือใจบุญใจทานแต่ว่าเนาะเฮ้ยทำบุญกับลูกน้องไหมอืมโอ้ยขับบ่คักบ่ทำบุญเด้อเป็นแสนปานนั้นพี่น้องเอ๋ยสาธุในหงเฮียงเลียงเหลี่ยมเด้อสั้นเราบันเทิงศิลป์พี่น้องเอ๋ยเอาใส่พานไปอัน รวมทำบุญมอบให้แม่นาคเอ็มอ่อนมอบให้นาคเอ็มอ่อนแล้วก็ผูกแขนเออยินดีนำอนุโมทนาบุญนำพนาวานนาสาธุงานงานไข่ไหลมาเทมาเงินขับเกี่ยวให้ไหลมาเทมากกว่าน้ำแจงให้แสดงข้างใดเอฟซีให้แตกจนจนเต็มล้นอ่างสนามเด้องานให้ล้นไปจนฮอดปีหกเก้าเจ็ดศูนย์เด้ออีพอกูเอ่ยซานเล่าบันเทิงศิลป์พี่น้องโอ้ยขันทับบุญน้ำเป็นแสนบ่แม่นธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อเออข้าเจ้ากะจีใจใสบริสุทธิ์นึงแล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนึงเนาะไปร่วมทำบุญกันกับนาคเอ็มอ่อนพรกสินบวชเรียบร้อยแล้วเป็นหลวงพี่เอ็มอ่อนพรกสินไปน้ำกันกับอันผู้จัดการนิกกับอันอันบูจักรพันธ์ลำเพิ่นยามมือเว้นเพิ่นกันลองเพลงกับรถแห่ห่วมกันล่ำมวนเสพงั้นกับนาคอันน้ำกันงั้นอันงานบวชน้ำกันพี่น้องเอ๋ยโอ้ซอยกันเต็มที่สาธุสาธุพี่น้องเอ๋ยเออผู้จัดการอันผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงแห่งสั้นเล่าบันเทิงศิลป์รุ่นน้องของกับรุ่นน้องของนกพงศกรเนาะวันนี้พอแต่วันที่สิบห้านกพงศกรปิดฤดูกาลปุ๊บก็ไปร่วมแสดงความยินดีดิไปฮอดกันบ่พ่อนกพนะว่าได้มอบกระเซ้าของขวัญให้กับบอดนุนี่นะบอดนุออกมาฮับพี่น้องเอ๋ยเพิ่นมีการแสดงปิดฤดูกาลของคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดหมอลำอลังการโชว์กมาฟีเจอริงรวมน้ำขึ้นเวทีรวมน้ำเพราะว่าเป็นวงเพิ่นทั้งสองวงพี่น้องเอ๋ย ตอนแรกว่าสิไปแสดงอยู่แถวตลาดโคกระบือบ้านฉามพาวตำบลฉามพาวกสิแม่นฝนป่าบ่อำนวยการอะไรทำให้กับบ่รู้จักง่ายไปง่ายกระทั่งหันข้าเจ้ากับประกาศย้ายสถานที่ด่วนไปที่บ้านหนองลีฮูตำบลสามพร้าวโอ้ยชื่อบ้านเนี่ยขอขอย่านขออ่านลุยให้บ้านหนองลีฮูตำบลสารสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีหัวหน้าบูธก็ไปแสดงความยินดี <laughs> เราไปไล่สดประกาศหาอันนกพงศกรหัวหน้านกเด้อมาเซอร์ไพรส์ แต่ว่าเซอร์ไพรส์สุดกว่านั้นตอนนี้สามทุ่มแล้วหัวหน้านกบ่มาเทียปะนะว่า <laughs> มาเด้ออรซ้อนเลยขันบ่มาน่ะสิเป็นแทนเด้อว่าซั่นว่าหัวหน้าบูดกับว่าดีให้พระเจ้ารุ่นพี่รุ่นน้องศิษย์พี่ศิษย์น้องกันชาติเรานั่นฤดูกาลปีหน้าเป็นฤดูกาลที่สี่อืม นกพงศกรฤดูกาลนาสิเป็นฤดูกาลที่หกโอ้รุ่นไอกันสองปีเนาะ <laughs> ให้พากันฮุงเฮียงเลี้ยงเหลี่ยมเรื่องเสียงวิหกเรื่องสั้นเราบันเทิงศิลป์เด้อรักษาวัฒนธรรมอีสานบ้านเฮามุ่นว่างมรดกอีสานบ้านเฮาให้ฮุงเฮียงเลี้ยงเหลี่ยมไปเรื่อยสืบห้อยตาว่าห้อยปูไว้บ่ให้ทิ่มตายมาไล่ศูนย์เลียดอีสานบ่ท่านสิ้นเสียงแค้นเสียงพิณก็ต้องอยู่ดอนปูตาบ่ท่านมางเมืองอีสานบ่มีมือห่างว่ามาไล่อย่าเลื่อนอย่าเลื่อนเรื่องสองโมงเสียงอื่นคนเก่าเว้าสู่ฟังสวัสดีครับสวัสดีครับ